อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่านะครับระบบเบรกเกอร์กันดูดนะครับมันใช้งานร่วมกับระบบโซลาร์เซลล์ได้ไหมนะครับถ้าไฟที่ออกมาจาก Inverter นะครับเอามาใช้กับเบรกเกอร์กันดูดมันจะทำงานไหมนะครับตรงนี้เป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับนี่นะยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับอ่ามันก็เหมือนกันทุกยี่ห้อนะครับนี่นะนะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่าลองทดสอบกันดูนะครับอ่ากลับไปที่โต๊ะทำงานอันรกรุงรังนะครับ อ่าผมได้เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะครับอ่า จะเสียบตรงปลั๊กไฟตรงนี้เลยนะครับ อ่าฟึบนี่ผ่านหลอดนะครับทีนี้ นะครับ หลักการทำงานของเบรกเกอร์กันดูดก็คือนะครับถ้ามันตรวจสอบกระแสนะครับที่ไหลผ่านลงอ่าสายกาวหรือว่าสายดินเนี่ยนะครับมันก็จะทำการ protect หรือว่าตัดการทำงานนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตอ่ะลืมไปนะ ขออนุญาตปิดเครื่องมือก่อนนะครับอ่าพักเบรกแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ เพราะว่าถ้ามันตัดมันก็คงจะตัดทั้งบ้านเลยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับอ่าเดี๋ยวเช็คไฟให้ดู นะครับ นี่ นี่มีไฟนะ ผมจะไม่ลองเอามือไปแตะให้มันตัดนะผมจะใช้สายกาวนะครับอ่าเพื่ออ่าอนุกรมผ่านหลอดนะครับหลอดร้อยวัตต์นะอันนี้ก็จะเป็นสายลายหรือว่าสายอ่าที่มีไฟนะครับอนุกรมผ่านหลอดมาผ่านมาตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสายกาวที่ต่อมาจากโครงเหล็กของอ่าโต๊ะทำงานนะครับทีนี้ผมจะเอาสายกาวไปแตะตรงขั้วหลอดนะครับดูซิว่ามันจะตัดไหม นี่ เป็นไงมืดไหม <laughs> ตัดจริงนะครับตัดจนมืดเลยเดี๋ยว อ่ะ ฟึบนี่นะครับเบรกเกอร์กันดูดตัดนะครับทำงานนะครับสรุปแล้วนะครับระบบเบรกเกอร์กันดูดระบบ safety breaker ทุกอย่างนะครับยังทำงานปกตินะครับเมื่อใช้งาน ร่วมกับระบบโซลาร์เซลล์หรือว่าไฟที่ออกจาก Inverter นั่นเองนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือกำหนดค่ากำหนดขั้ว เอ็น แอล ให้มันถูกต้องนะครับไฟที่ออกมาจาก Inverter ผมได้ทำคลิปลงไว้แล้วนะครับถ้ามันมาทั้งสองเส้นมีไฟทั้งสองเส้นเราจะกำหนด เอ็น แอล ยังไงผมได้ทำคลิปไว้แล้วลองไปดูคลิปนั้นก็ได้นะครับมันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะสำหรับคลิปนี้นะครับสรุปก็คือระบบกันดูดใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ